สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณธรรมะจากครูบาอาจารย์ และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ธรรมะสั้นๆให้ข้อคิด ทุกคนต่างอยากทำในสิ่งที่ชอบกันทั้งนั้น และเราก็ไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกพอใจในสิ่งที่เราทำได้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือ ต้องกลับมามองใจของเรา ว่าเมื่อเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ เราถามตัวเองซิว่าเราชอบเขาไหม คงจะยากสินะ ดังนั้น ค่อยๆปรับใจของเรา ให้ใจของเราพอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ไม่ต้องต่อต้าน และยังคงความหวังดี ถ้าปรับแบบนี้ได้ การใช้ชีวิตก็ไม่ได้ยาก เพราะทุกคนก็อยากจะทำในสิ่งดีๆกันทั้งนั้น ในสิ่งที่เขาชอบ เราก็ควรหวังดีและปรารถนาดีต่อกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ